อยากกินสี เลือกสีอะไร มาเปิดดูสิ พวกเธอมาเปิดดูสิเป็นสีอะไร สีสายรุ้งหรือเปล่า มันมันเป็นสีสายรุ้งนะ อย่างนี้เราเกะไม่ออก แข็ง
เธอสงครามในแม่น้ำใช่ไหม ใช่ งั้นไปดูกันเถอะไป
นี่หรอ ทุกคนมา เราจะมาเปิดให้ดู กัน มันเป็นสีอะไรสีใช้ลุงเหรอเราเปิดให้ดูกันอยากจะกินสีสีแดงหรือว่าสีเขียวสีเหลืองสีนี้ไง ส่องดูทางงูสิ นี่สิ อยากกินไหมล่ะสีเขียวอ่อนสีเหลืองอ่อน อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะถ้าใครอยากซื้อก็มาซื้ออยู่ร้านเราได้เลย ถ้าใครอยากรู้อ่ะ ต้อง ต้องซื้อ ซื้อเสร็จแล้วก็มากินอยู่บ้านตัวเองนะ
ไปเลยแจ็คกี้
บ๊ายบาย
บอกลาพี่สาวแล้วครับแจ็คกี้ไปกัน
นายก็จะทิ้งไปเหมือนกัน